น้ำก็ลงไวแฮงนั่นนั่นโอ้โห นั่นแต้มแรกครับผม นั่น ตอดแล้วครับลงตอดเลย ตอดแล้วครับตอดแล้ว เอา ปลาโมงมาแล้วครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นการ Haa Yoo หากิน มีเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานตามสไตล์บ้านนา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้ามักฝากไว้นำเด้อ
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่าย บ่ายโมงครับผมมื้อนี้ อาจจะลงมา อากาศมันจังได๋ดอกครับผมมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ฝนก็ตกลิ้นอยู่เบิดมื้อครับมื้อนี้นี่ก็แดดออกแล้วครับนี่ ตอนบ่ายแดดก็เริ่มออก มื้อเช้าฝนก็ตกลงมาครับผมโอ้ยบ่ได้ลงมาง่าย วันนี้มาซิดเบ็ดครับผม มื้อนี้เอาคันอันนี้มา เอาคันอันนี้จากลาซาด้ามาครับผม มานบ่ เนี่ยก็เหลือบ่หลายครับผมเหลือหน่อยเดียวนึงนี่ ได้นั่งซิดให้เงี้ยเบิดครับผม กะว่าเงี้ยเบิดกับพ่อ กันป้าบ่เขาก็จะพ่อคือกันนะครับผมสิเขาบ่มื้อนี้ลงมาโดนนะครับ มื้อนี้ลงมาทาห่มแสงครับผมมองอุ้มไม้นี่ล่ะ บ่ได้มาโดนนะครับ โอ้ยช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับผมลำบากแน่ มาตกปลาก็บ่ค่อยได้มานั่งซิวบ่ค่อยได้มาคือกันครับผม ผสมเหยื่อไว้อยู่บ้านพุ่น บ่ได้ลงมาจักเทื่อเอาเดี๋ยวหามือจังหวะดีๆกันฝนบ่ตกก่อนครับผมค่อยลงมาซิดเบ็ดโอ้แม่นซิดเบ็ดมานั่งซิว วันนี้มาซิดเบ็ดครับผมไปเดี๋ยวไปลุยกันครับผม สิมานบ่ก่อนสิไปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผม กดติดตามไว้นำแน่ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้ผม ฝากช่องน้อยๆบ้านนาสไตล์นะครับผมช่วงนี้ก็ เงียบ คนติดตามกับบุกกระเตืองกันเลยครับผมเอา ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับผมผ่านมากก็อย่าลืมติดตาม เป็นกำลังใจผมเลยครับผมไปลุยกันครับผม บ้านบ่ <laughs> ไป เพิ่นมาซุ่มแหครับผมต่อหน้าผมเลย ดีบ่ เอาหนึ่งสองสาม มันมานมันมานครับผม เอาเดี๋ยวให้เพิ่นวานเดี๋ยวผมจะ ลงมือครับผม มันมานเด้อพ่อใหญ่ โอ้ แดดไปนะครับผมบัดนี้ มื้อเช้าก็ยังฝนตกอยู่ บ่ายมาแดดว่าซั่น พอแต่แดดก็แดดคักแดดแน่บัดนี้ มาฮอดเที่ยงมาหันบ่แดดเด้ครับผมพอแต่บ่ายมา เอาเลย หมู่เพิ่นหว่านแหอยู่ครับผมซุ่มแห เอาหากินไปหากินมันครับผม สิมาบ่แล้วครับผมบ่ได้ลงมาโดนแล้วครับท่านี่เบิ่งจากน้ำลงแบบบ่คักเลย พี่ที่ยีน้ำอยู่พี่ พุ่นน้ำเพิ่นฮอดพุ่นแล้ว เบิ่งสิมีปลาบ่ เพราะว่าน้ำมันลงไปหลายปลามันอยู่ในกลุ่มใหม่ เอาลองเบิ่งครับผม มาก็เดียวเปียกเบิดล่ะ มานบ่เหงื่อเหลือบ่หลายครับนี่ เหงื่อก็สูตรเก่าๆนั่นแหละครับที่ผมมาเนี่ย มันเหลือจากตกตะกร้อผมก็เอามาใส่นี่ไว้รวมกันไว้ตกหลิวอย่างเดียวครับผม เหงื่อสิเบิดแล้วครับ กะว่าคันบ่มานก็ ยังพอครับผมจงเหงื่อไว้ ถ้ามันมานก็โอเคครับผม เอาลองเบิ่งครับผม เบ็ดคันนี้ได้ไปใหญ่สุดโล8ขีดครับผม แต่ขี้ปุ่นล่ะ โล8เนาะอย่างใหญ่เลยคันนี้นะครับผม สถิติใหม่เลย โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มึงไม่ตอดบ่ มื้อคืนก็ตกครับฝนมื้อเช้าก็ตก ช่วงนี้ก็ลำบากแน่ครับผม ดีบ่ดีสิตกได้จักหน่อยแดดๆจังซี่นี่ ตอดบ่ปกติท่านี้มันตอดดีเลยท่านี้ มึงมันสิมีโตบ่ ปลามันขึ้นอยู่ครับ มีบ่ ต้องคือบ่ นี่ตื่นอยู่บ่ตื่นเพิ่นมาสุว่านแหอยู่บ่ เซี่ยวๆอยู่ครับผม ถ้าพูดก็มีคนตกปลาอยู่ครับผมพาผม บอกว่าไปตกดิวนั่นแหละ หันสองสามคนผมเลยบ่ไปครับผมคนหลาย วุ่นวาย ลูกตอดเด็ดอ่ะ ถอนทุนครับผม มันถอนทุนไหม โอ้เหงื่อใหญ่ปอกๆ ถอนทุนแล้วบ่ดึงต่อไหมเงียบเบิดแท้ โอ้ เอามีปลาอยู่ครับผมไม่หลุดไม่หลุด โอ้ยแดดแดดแดด ส่งคืออยู่ครับผมปลาหน่อยลายอยู่คุณ ว่าหันกับท้อนทุนครับผมหาโมดึงตัวไหม โอ้เสียดายครับ เอาลุยต่อครับผมหมูเพิ่นไปแล้วล่ะเพิ่นวานเฮียอยู่ไกลๆว่าหันนี่ มาแต้มแรกสิมายามใด น้ำก็ลงไวแฮงนั่นนั่นโอ้โห นั่นแต้มแรกครับผม ซีเทือแรกเลย ปากกาครับผมเต็มปากอาญะ อย่าดิ้นอย่าดิ้น ครับผม ตัวงามอยู่ครับผมเอาเก็บเก็บนับแต้ม ซีเทือแรกครับผม <laughs> มันมาเนื้อบัตร แต้มแรกถือว่ามาไวครับผมมันนี้ ได้ซีเทือแรกเลยวะนี่ได้โตเลย ปากกา แต่โตงามอยู่แล้วมันก็พอเอาอยู่ครับผม มันสิมีตัวใหญ่บ่มันนี้ทานี่บ่เห็นตัวใหญ่โดนอะไร แต่ว่าตัวน้อยก็เอาเบิดแล้วครับผม เอาเบิด ปลามันหายากคือช่วงนี้ เอาแน่เอาแน่ นั่นตอนตัวนี้แหละครับ โอ้หลุด <laughs> โอ้หลุดปากครับผมว่าหั่นนี่ กินงามเด้ว่าหั่นนี่ ถือว่ากินดีครับผมมื้อนี้ แต่คันกินดีจังซี่ก็พอนั่งซิดอยู่ครับผม พอได้ม่วนอยู่ <laughs> โอ้ยหลุดปากแม่ว่าหั่นนี่ เอ้า มีอีกบ่ ต้องมีแหละผมว่าปลาน้อยมันขึ้นหลายอยู่มื้อนี้ ไปตอดแล้วครับให้เอาลงตอดเลย ถอนทุนถอนทุนแล้ว นั่นขอพุ่งมาเลยบาดนี้ <laughs> ขอพุ่งมาเลยครับผมตัวนี้ <laughs> เอาแต้มที่สองครับผมเก็บคือเก่า เก็บคือเก่าตัวงามอยู่ปากกา โอ้เสียงฝาห้องอยู่ไกลๆเหมือนครับผมแต่อยู่นี่มันแดด เอามีหลุ่นมีหลุ่นมีหลุ่นตัวใหญ่ครับผมมื้อนี้ โอ้ฝาห้องอยู่ไกลๆเหมือนครับ อย่ามาห้องอยู่แถวนี้เด้อผมย้าน มันมีตัวใหญ่บ่มื้อนี้ มีหลุ่นอยู่ครับเพราะว่าปลากินดีอยู่มื้อนี้ นั่นนั่นนั่น นั่นปากกาอีกแล้วครับผม โอ้ยดงปากกาตัวนี้ แต่ตัวนี้ตัวงามครับผม ตัวนี้ตัวงาม ตัวงามเลยครับตัวนี้ เอาสามเต็มเลยครับผม ว้าย แจ๋วแจ๋วแจ๋วเนี่ยนี่ โอ้ยมันนี้มันยกเข่าปากกาตัวนี้มันนี่ ไม่ได้ปากกาเลยครับ ถล่มฝูงเลยมันนี้ ลายบ่ปากกาลายบ่ เจอเหยื่อผมไปนี่ เอาปากกาก็เอาเบิดละ ถล่มเลยมันนี่ ถล่มฝูงปากกา ยังลงกับตอดเลยครับผม ตอนทุนที่ละ นั่นนั่นนั่นดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วครับผม <laughs> โอ้ยมันโยกเขาปากกาอีหลีตัวนี้ ปากกาล้วนครับผมเอาเก็บเก็บเก็บ ถล่มถล่ม มีแต่ปากกาเลยครับมื้อนี้ สิมาถล่มฝูงปากกาครับผมปากกาหลายเลยครับ นี่ตัวงาม ปลากินดีครับผมมื้อนี้แต่ฟ้าห้องทั้งพุ่น แต่อยู่นี่แดด <laughs> เอากำลังหมานครับผม เมืองลุ่นมีตัวใหญ่บ่มื้อนี้ เอามันหมานมันหมานมื้อนี้ปากกาก็เอาเบิดล่ะ โอ้แต่เปียกเบิดละผมทั้งใน ต่อแล้วครับต่อแล้ว เอา ปลาโมงมาแล้วครับผม กระโมงมาแล้ว เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ ปลากินดีผมมื้อนี้ เนื้อเน่าที่ไหนเจอเนื้อเน่าผม ไก่สิเบิดเลยเนื้อเน่าสิได้มักให้มันเน่าไว้อยู่ อยู่นี่ปลาขอนบ่เขาครับผม ผมมันเขาอยู่ท่าบุญ คนหลายอยู่หันผมบ่ได้ไป เอา ปลาแนวอื่นมาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวปลาเขาใหญ่กับเขา เอาแน่เอาแน่ โอ้โหโอ้โหตอดแห้งแต่ ตอดตุนตอดตุนแล้ว เอา มันตอดตุนไหมครับ มันทำบดึงต่อ เนื้อบ่เถอะ โอ้ ได้ละได้ละ <laughs> อู้ปลากินดีครับผมมัน เสียดายมันถอนทุนว่าหันอยู่ไอ้ตัวใหญ่อยู่ว่าหันอยู่ เอาอีกเอาอีก กำลังมันกำลังมัน ปลากินดีครับผมมื้อนี้ ตอนเหยื่อดีครับ แต่เสียวฝนนี่แล้วอย่ามันลอยตกนี่ครับผมคือไหม้อีกแล้วนี่ ฟ้าก็ฮ้องอยู่ทางอื่นพุ่นครึมๆอยู่ เอา เดี๋ยวเพิ่งตกเด้อกำลังมันนี่ปลากำลังกินนี่ เผื่อมีตัวใหญ่เขาครับผม โอ้ จังสีได้ไหม ปะปากปะปาก ตะเพียนครับผม ตะเพียนเขาแล้ว เอา จังสีได้ไหม ใหญ่เขาแต่ปากกาหลาย <laughs> ใจเย็นเด้อฝนเลย มื้อแลงยังตก ปลากำลังกินหญ้าดีๆอดเอาก่อนมื้อแลงยังตก ยามนี้คนหากินอยู่ มาตกจั่งใด อ๋อลุยต่อครับผม แดดบดเลย มึงสิมีปลาใหญ่เขาบ่ว่าหันปลาปากเขานะ มีอีกบ่ คือเงียบเนาะบัดนี้ คือบ่กิน คือบ่หันนี่บ่หันย้อนลงกินเลยแหม เริ่มเงียบ มันเงียบๆจั่งซี้ผมย้านฝนตกเด้นี่คันปลาเงียบจั่งซี้ ว่าหันมันกินดีจ้ะวะ มันจะล่ะครับบ่ติงเลยบัดนี้ ลมแรง กำลังสิบ่ายสองครับผม บ่ทันชั่วโมงหนึ่งอยู่แหม โอ้ส่งคือบ่น้อบัดนี้ บ่ติงเลยครับ อ๋อเดี๋ยวจั่งใดก็ เดี๋ยวไปเซาเมื่อยจักคราวครับผม เดี๋ยวไว้เหยื่อไว้ใหม่ มันบ่ติงล่ะ ตั้งแต่ได้ปลาปากมาบ่ติงครับผม นะ โอ้ เซาเมื่อยก่อน มืดมาอีกแล้วครับผม ปลากำลังกินเหยื่อดีๆนะ ลมมาว่าหั่นครับผมปลาเงียบเลย เอาไว้เหยื่อไว้ใหม่แล้วครับ ลุยต่อครับผม กำลังบ่ายสอง ชั่วโมงเดียวนึงครับผม เดี๋ยวปลาลายแหละครับ เอาเผื่อปลาใหญ่มันเข้าบัดนี้ ลองมือ เผื่อปลาใหญ่เขา เอาทำแต้มแน่ เอาแน่ บ่หันเงียบไปโดนเติบเลยบ่หัน บ่ตอดเลย วาง10 นาทีแล้วครับบ่หัน ตั้งแต่ได้ปลาปากบ่ตอดเลย แต่ก็ลงมาบัดนี้ มันเลยบ่ตอดครับผม ตอดนะครับกำลังตอด ตอดเทื่อเดียว เอาแม่ อย่าว่าตอดเทื่อเดียวเหี่ยวเบิดเถอะ <laughs> เกินไปโพด โอ้มันบ่แม่นที่ได้ มันของงาใหม่ข้างล่าง ของงาใหญ่พร้อมบัดนี้ โอ้ยเนาะ สร้างได้จั่งซี้ล่ะ มาลุยต่อครับผม ดีสายบ่ขาดบ่คั่นนี่ ดีตามเป็นบ่หักพร้อมบ่คั่นนี่ มาตอดเทื่อเดียวไปของงาใหม่ โอ้ย เอา เริ่มแจ้งออกแล้วครับผมฟ้า เริ่มแจ้งออกแล้ว เอาแน่เอาแน่ ตอดเริ่มตอดแล้ว นั่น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  นั่นนั่น ถอนทุนที่ละ ลากแล้วครับลากทุนแล้ว นี่ เงียบ <laughs> เรียบร้อยครับผม ว่าจะสิบ่ได้โต ปลากระมงครับผม เอาเก็บแต้มครับผม เอา ปลาเริ่มเข้าแล้วบัดนี้ หลังจากเงียบไปโดนเติบ ปลามันตื่นลมครับผม น้ำมันไหลแห้ง เอาทำแต้มเข้าบัดนี้ขี้ฟ้าไหลไปทางอื่นแล้วล่ะ นั่นนั่นตอดแล้วครับตอดแล้ว ทุนผมเมืองไงทุนเทียบ นั่นแล้วมันกินจังซี่นะครับนี่ ซีดเลยครับผมมันดึงไปจังซี่ แต่ผมวัดบ่ถือเอง <laughs> คนเริ่มลงมาหลายแล้วครับ เมืองช่วงมันสิบ่โตแล้วครับมื้อนี้มันแจ้งออกแล้ว บ่าย 2กว่าแล้วครับ เมืองสิมีตัวใหญ่บ่ครับมื้อนี้แต่ว่าตัวน้อยก็เอา ปลาเริ่มกินแล้วครับผม หลังจากว่ากันมันนิ่งครับผม ปลาบ่ตอดเลยน้ำมันไหลครับผม ลมปลามันตื่นลมแล้วครับนี่บ่ตอดเลย ก็เริ่มมาตอดแล้ว เอากี่ฟ้าก็แจ้งออกแล้ว ไหลไปทางอื่นแล้ว เอาทำเต็มเขาบัดนี้ ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว ทุ่นผมก็เมืองง่ายพร้อมครับผม เวลาปลามันกิน แล้วก็ซิดง่ายพร้อม เนี่ย จั่งซี้ครับเนี่ย จั่งซี้แหละครับ <laughs> เว้าสุดๆ กะว่าทุ่นมันจมปั๊บ ซิดเลยครับผม ได้ตัวแน่นอน คันบ่ได้ก็หลุดปากเท่านั้นแหละครับ ปลากาอีกแล้ว เอา เก็บ เก็บ ครับแต้ม ลุยต่อครับผม บ่หันขี้โม้หลาย <laughs> คาแต่โม้หลาย ปลากาเริ่มเข้าดีแล้ว เอา เดี๋ยวปลาแนวอื่นก็เข้าแล้วครับผม กำลังคุยอยู่หั้นว่าทุ่นเมืองไง ปลาก็เข้าให้เมืองพร้อม โอ้ ได้การ นั่นๆ ตอดแล้วครับผม ตอดแล้ว ตอดแล้ว ถอนทุ่นให้เบิ่งแหน่ กรณีถอนทุ่นนี่ เหนี่ยวเบิดกับของเด้อครับผม คันมันบ่ลึงต่อ เนี่ย เห็นบ่ กะว่าทุ่นมันจม ได้โตเลยครับผม ปลาเก้งครับผม ปลาเก้ง โอ้ย ลมคืออวยทางใหม่น้อบัดนี้ เนี่ย น้ำเริ่มไหลไปทางใหม่แล้วครับ โอ้ มาแนวใดอีกน้อบัดนี้ เดี๋ยวลมไปทางอื่น ลมเปลี่ยนทิศครับผม เอา เพื่อปลาใหญ่เข้าผม ตัวน้อยก็เอา ตอดแล้วครับ มันลงตอดเลย ปลาปากครับผม ปลาปาก ปลาปาก ตัวงามอยู่ เกือบส่ำฝ่ามือครับผม ในการมึงเดี๋ยวก็ปากพอดีเลย มึงตาเบ็ดอย่างน้อยอยู่ครับผม จากเบอร์ 6 นี่พอดี เอา เก็บครับผม มันสิหลุด นับแต้ม นับแต้ม เอา โอ้ย
ได้ของมัน ปานให้อยู่
นี่คือถอนทุ่นบัดนี้ โอ้ย ถอนทุ่นอย่างดี ซิดบ่ถืก โอ้ย เงียบโดนละเด้อ โอ้ย เออ โอ้โห บ่ถืกอีกแล้ว ปลาอิหยังกินแนวนี้ เอาใหม่เบิ่งล่ะ คือบ่หันนี่ เอาใหม่เบิ่ง สายติ่งดิ่งๆ เด้ นั่น นั่น ถอนทุนแล้ว
โอ้ เริ่มขาปากกานี่
ถอนทุนแล้ว ว่าถล่มปากกาเลยบ่นี่ แต่ก็ตัวงามอยู่ปากกา โอ้ย ว่ามันสิตัวใหญ่ถอนทุนแหม โอ้ย เงียบโดนเลยนี่ โอ้ย มันสิบ่าย 3 แล้วบ่ ฮ้องคือมาอีกแล้ว กินนี่กินดีๆ
เหนียวสิ
แม่นแล้ว โอ้ย บ่ทัน บ่ทัน สิบ่ทัน บ่าย 3 แล้วครับผม 2 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ปลาก็ได้แน่อยู่ครับผม บ่หันอ้ายลงมาตกตะกร้ออยู่นี่ บ่หันปลาบ่เข้าเลย เพิ่นหนีเลย ไปเถอะ ไปหม่องเก่าเพิ่นเลย เอา เดี๋ยวลุยต่อครับผม ผมก็นั่งเซาเมื่อยคราวหนึ่งพอดีล่ะ ปล่อยเหยื่อใหม่นะครับ บ่หันอ้ายเพิ่นมาลงตะกร้ออยู่นี่ บ่หันปลาบ่ค่อยเข้าเลยบ่หัน โอ้ ผิดแผนเบิดเลย เอา ลุยต่อครับผม แดดคือเก่าล่ะ แจ้งออกล่ะ บ่ตกดอกครับ มึงโยงล่ะ ลุยต่อ ลุยต่อ มีตัวมางามบ่มื้อนี้ ตอดอยู่ครับ ต้องตอดค่อยๆ นะ แดดออกฮ้อนได้บ่ เอา บ่มีคนกวนล่ะ ทำแต้มแน่บัดนี้ เดี๋ยวจะ 5 โมงก็สิขึ้นครับผม โอ้ ดึงไปบักคักเด้อว่าหั่น เบิดแล้วล่ะเนี่ย มันดึงไปจั่งซั้นว่าหั่น แต่เว้า <laughs> ดึงไปบ่แห้งว่าหั่นนะบ่สิ ข้าได้บอกครับผม ฮ้อนแดดได้บาดนี้บ่าย 3ใครอยู่เด็กกันโฮมมานำครับผม ผมมีคนกวนนะ แล้วก็ผมอยู่บ่อยากไปหุ่น คนกวนปานบ่กิน พอแต่เพิ่นไปผมตอดเลย โอ้ยลุยต่อครับผม อ้ายเรากลับท่าเก่าแล้ว เรามาลงตะกร้อกวนผมว่าหั่นนี่ปลาบ่เข้าเลย พอแต่เราไปปลาเริ่มตอดครับผม เอา <laughs> ลุยต่อ เล่นเขาทำแต้มเขา ตัวใหญ่งามๆเหยื่อใกล้สิเบิดแล้ว ปลากินดีครับผมซิดบ่ค่อยถึก ตอดแล้วครับตอดแล้ว ตอดแล้วตอดแล้ว มันอู้ คือตอดแห้งแต่ตอดแห้งสีเหยื่อเบิดไว้เด่น ตอดอยู่ครับ ตอดแห้งบ่ เห็นบ่แต่อ้ายเราไปก็ได้โตเลยครับผม <laughs> ปลาเก้งปลาเก้ง โตพองามอยู่ครับผมเอาเก็บเก็บเก็บ <laughs> ลมเปลี่ยนทิศครับผม น้ำไหลบ่คักเลยบัดนี้ผมว่าแม่นนั่งอยู่ชายหาด ว่าแม่นนั่งอยู่ริมเลครับผม เมืองคืนดีล่ะ นี่สิ 4 โมงแล้วครับเดี๋ยวสิได้ขึ้นแล้วล่ะครับผม เมืองช่วงปลาจึงบ่กินแหละมันเป็นลมฝนปลามันตื่นครับผม ลมเปลี่ยนทิศจั่งซี้ฝนตกแท้มื้อแลงนี่ เอา เหยื่อใกล้สิเบิดแล้วล่ะเดี๋ยวโยนนี้ลงจักเทื่อมื้อน่ะ บ่คือสิได้พอแล้วล่ะ เดี๋ยวจงเหยื่อไว้เฮ็ดหัวเสือก ไว้มาตกรอบรุ่นครับผม เดี๋ยวมันสิบ่มีหัวเสือก ทรงคือบ่ผมย้านแต่มันบ่ตอดนั่น เบิ่งน้ำติล่ะไหลว่าซั่น ใครอยู่ทุ่นมันเป็นแนวนี้ครับผมเบิ่งง่าย ทุ่นสีดำ โอ้คันทุ่นลายๆนี่ตาลายแล้วครับผม ทรงคือบ่บ่คือสิได้เซา ใช้เวลาบ่โดนครับผมมานั่งโต๊ะคราวเดียว ก็ได้พอป่นอยู่ครับนั่น ตัวงามก็มีอยู่ พอได้กินอยากไปครับผม จั่งซี้ล่ะ บ้านนอกบ้านนาเรา หากินง่ายๆครับผม มีซีดีครับผม น้ำก็ไหลว่าซั่น โอ้ย มิดซีดี บ่ตอดบ่หยังครับผมเอ้า จังว่ากันมื้อใหม่ครับเบิ่งลมติล่ะครับโอ้ มื้อใหม่ยังว่ากัน เรียบร้อยครับผม4 โมงพอดีครับผม ครับผลงานมื้อนี้ ครับมีตัวงามๆอยู่ครับนี่ปลาปากตัวงามอยู่ หลายตัวอยู่ครับผมนี่ตัวนึง นี่ ปลาปากมีตัวงามครับผมนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ นอกนั้นหลายแต่ปลาอันนี้ปลากาครับผมกับปลาเก่ง 3-4 ตัวครับผม บ่ได้ปนอยู่ครับผมมาค่าเดียวไหม มาใช้เวลา มาบ่ายโมง 2 3 4ใช้เวลา3 ชั่วโมงครับผม ได้ทำนี่ก็โอเคแล้วครับผม มาหากิน Haa Yoo จังซี่แหละ นอกมันหน้าครับผมปลาหมุนจังซี่แหละครับผม น้ำไหลแห้งครับผม ปลาบ่เข้าแล้วพอดีกว่าเนี่ยไก่สิเบิดพอดี เดี๋ยวจงไว้ผสมเป็นหัวเสือ เพื่อล็อตใหม่เข้ามาครับผมเนาะ ยังไงก็ฝากกันเด้อครับผมฝาก อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในผมแหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สิได้สู้ต่อไปครับผม ตอนนี้ก็คนติดตามเริ่มบ่กระเตื้องกันเลยครับผมอยู่นิ่งๆ เอาฝากไว้นะครับผม สำหรับนี้ผมยังไรนะครับผมฝากไว้น้ำเด้อ อย่าลืมจะหาคนครับผมกดติดใจ ผมยังไรนะครับผมผม Haa Yoo หากินธรรมดา เมื่อได้ว่างก็ลงมาเมื่อได้ว่างก็ บ่ได้มาครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมไปพบกันมือใหม่เด้อ พอได้กินได้ยาอยู่ครับผม ตอนนี้ก็พอแล้วเวลา3 ชั่วโมงครับผมปลาแม่น้ำ